อายุครีมเก็บไว้ได้นานแค่ไหนคะแม่ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหรือครีมกันแดดที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน ส่วนมากจะมีอายุประมาณ 2 ปี แต่ถ้าเราเปิดใช้งานแล้วเราควรจะใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน เพราะมันอาจจะมีสิ่งสกปรกที่เข้าไปในหลอดครีมได้ ถ้าเราจัดเก็บอย่างดีแล้วควรใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน ประสิทธิภาพในการบำรุงผิวก็จะดีที่สุด และถ้าเกิน 6 เดือนไปแล้ว มันอาจจะแห้ง หรือส่วนผสมบางตัวมันอาจจะระเหยออกไป หรือโดนรังสี UV ทำลายคุณสมบัติมันได้ เพราะฉะนั้นเก็บให้พ้นแสง UV ในอุณหภูมิห้องปกติ ไม่ต้องเอาแช่เย็นนะจ๊ะ เพราะการเข้าตู้เย็นเข้าๆออกๆ ก็จะทำให้คุณสมบัติของครีมนั้นเปลี่ยนไปได้ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงตลอด หรือบางทีอาจจะทำให้ครีมนั้นแยกชั้นแยกตัวเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ แล้วใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน และที่สำคัญรักษาความสะอาดด้วย แบบนี้ก็จะทำให้หนูได้ผลลัพธ์ในการใช้ครีมนั้นๆ ได้ดีที่สุดนะ